มันคือ6ปีกด้วยนะ2ปีกน่าจะบินไม่ไหวนะตัวหนักน้ำหนักเกิน โอ้ยโอ้ยโดนพัด โอ้โห ไม่เป็นไรเรามีเครื่องร่อนดีแล้วที่มีเครื่องร่อนเนี่ย โอ้ยจะเด็ดโดนงาบโดนงาบเว้ยขนาดเพิ่งฝึกใช้เครื่องร่อนนะเนี่ยยังเทพขนาดนี้ ร่วงลงมาสวยๆเลย
Are you hurt?
โอ้ยไม่เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย เอาใครเนี่ย โอ้โหมาสะเท่เลย
You've actually got the power to go up against a dragon.
นึกไม่ถึงว่าจะมีพลังในการต่อกรกับ มังกรยักษ์ได้ด้วยนะไหนคือแขกของเราหรือว่าพายุลูกใหม่กันนะ
Are you a new ally?
ตรงนี้ ยังมีคนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวอยู่ใช่ไหมล่ะ
Oh, right. This is Kaeya, our cavalry captain.
อ๋ออันนี้คือ เคยะเป็นหัวหน้ากองทหารม้าของเรานะ มาจากบริษัทม้าส้มไม่ใช่ละ สองท่านนี้คือนักเดินทางผู้มาจากแดนไกลคามะและไพมอนคือผมตั้งชื่อไว้คามะใช่ไหม
Is that...
เหมือนใส่ <laughs> เสียง ตอนภาคแอมเบอร์เลย
Welcome to Mondstadt.
เว้ยคนสวย ผมทองมาเลยนางเอกชัดๆ character นี้นางเอก
Jean,
character อาเจมาด้วย
what's the hurry?
เตือนเธอก็รีบร้อนเกินไปนะไม่ใช่ว่านัดกันเขาคนนั้น
There have been sightings of Storm Terror outside the city.
ดูเหมือนว่าซอม เทอร์เรอร์จะทำอะไรสัก อย่างอยู่ข้างนอกนั่นเมื่อพบกับเขาแล้วอะไรอ่านไม่ทัน
Once we meet, we must.
Relax. I'll lend a hand when the time comes.
อย่าเพิ่ง ใจร้อนนะรออีกหน่อยเถอะฉันก็จะไปช่วยเหมือนกันน่ะ
Jean, I brought
คุณรักษาการผู้บัญชาการฉันพาพวกเขามาแล้วนะเปลี่ยนเสียงแทบไม่ทัน ตั้งแต่ Storm Terror ฟื้นขึ้นมาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นมาตลอดเลยสร้างแต่ความวุ่นวายนะ แต่เด็กน่ารักนี่ทำเจวุ่นวายใจเหมือนกันนะ
Simply put,
ไปเรื่อยละ
Mondstadt's elemental sphere and ley lines are now Ball in the paws of a kitten.
การไหล เวียนของธาตุมอน สตัสนั้น ตอน นี้กระแสพลังที่ไหลเวียนอยู่ล้วนเปลี่ยนไปราวกับลูกบอลที่ถูกแมวขวัญกระจายก็ไม่ปาน สำหรับเหล่าพ่อมดแม่มดแล้ว
Couldn't get much worse. My skin is one elemental particle away from a full-blown Elecat.
นี่คือ เรื่องที่ร้ายแรงมากเลยนะน่าจะรวมไปถึงลูกมดด้วยอ่ะ ทั้งผิวทั้งอารมณ์ฉันแย่ไปหมดเลยโอ้โหค่ะ ดูดิขนาดแย่นะนี่ยังสวยขนาดนี้ถ้าดีฉันจะสวยขนาดไหนนะ นึกดูเลยนะ
If it weren't for this